ภาพความแรงก็อยู่ประมาณ1เมตรนะครับ ถ้าจะต้องการแบบฉีดอัด คราบใครอะไรนะครับ ประมาณ1เมตรนะครับ ใช้ล้างแอร์นี่สบายเลยนะครับ ล้างแอร์ได้แบบ แบตก้อนนี้ไปล้างแอร์มาแล้วนะครับ แบตก้อนนี้ใช้ไปล้างแอร์มาแล้ว สวัสดีครับ ช่องเหม่ง Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับ มาสาธิตนะครับ ใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงแบบไร้สายนะครับ ผมสั่งซื้อมาในราคา 600 บาท 600 บาท คุ้มค่าขนาดไหนนะครับ ในนี้ก็ลองมาแล้วนะครับ ลองใช้ ในการล้างแอร์มาแล้วนะครับ ล้างแอร์ได้สบายมากเลยครับ แบตก้อนเดียวล้างได้ทั้งแอร์ภายในทั้งแอร์ภายนอก ล้างจนเสร็จนะครับ แบตยังใช้ได้ยังเหลือนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ทั้งหมดเนี่ยอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ย600 รวมค่าส่งด้วย650 บาทนะครับ จะมีอะไรบ้างครับ นี่ครับ มีตัว นะครับ ตัวฉีดน้ำนะครับ ปั๊มน้ำ นี่ครับ มีสายให้นะครับ มีสายให้5 เมตรนะครับ มีสายให้5 เมตร มีหัวจุกกรองน้ำนะครับ เวลาดูดน้ำนะครับ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ให้2ก้อน นี่ผมล้างแอร์มาแล้วยังไม่หมดเลยนะครับ แบตเตอรี่2ก้อนนะครับ รูดก้อนหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวนี้ก็คือ กระบอกสำหรับฉีดยาฆ่าแมลงหรือฉีดปุ๋ยนะครับนำมาเสียบต่อด้านปลายนี้นะ ปลายเนี้ย เสียบปึ๊บเข้าไปตรงนี้ กดตรงนี้เข้าไปแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีตัว ล็อกตรงคอ มันได้ใช้นะครับ แล้วก็มีหัวนะครับ หัวพ่นนะครับ หัวพ่นตัวสีขาวๆเนี่ย หัวพ่นตัวเนี้ย พ่นแบบ พ่นเป็นเส้นเล็กกับพ่นแบบเส้นฝอยนะสองอย่างเราเลือกเอา เราจะใช้ล้างรถก็จะใช้แบบเป็นเส้นนี่ครับ เส้นตกเส้นเล็กเนี่ย เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับเรามาดูนะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดน้ำใส่ถังแล้วนะครับ นี่นะครับ น้ำที่ถังล่อก็นำสายหัวกะโหลกเนี้ยหย่อนลงไปเลยครับ มันลอยนะครับ โอเค เดี๋ยวใช้น้ำแค่นี้นะครับ ปิดน้ำก่อน นี่นะครับ สายยาวขนาดนี้ 5 เมตร ดูความแรงของปืนนะครับ นี่นะ เราก็ลองฉีดดูเลย มาแล้วครับ นี่นะครับ แรงดันแรงนะครับ ตรงนี้คอหลวมนิดหนึ่งเดี๋ยวผมขันคอนิดหนึ่ง เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ ความแรงของน้ำแรงไหมครับ แบตก้อนนี้ไปล้างแอร์มาแล้วนะครับ แบตก้อนนี้ใช้ไปล้างแอร์มาแล้ว จนเสร็จไปหนึ่งตัวละหนึ่งเครื่องละ นำมาล้างฉีดรถต่อ ความไกลก็ได้ประมาณ5 เมตรนะครับได้5 เมตร ประมาณนี้ จะได้ประสิทธิภาพดีๆก็อยู่ประมาณ1 เมตรนะครับ นี่นะ ขีดพื้นให้ดูเลย เห็นไหมครับพื้นขาวสะอาดเลยครับแรงดันแรงนะแรงมาก เดี๋ยวนะครับลองเปลี่ยนแบตก่อนนะแบตก็จะผมเปลี่ยนแบตก้อนใหม่มาแล้ว เดี๋ยวมาลองดูอีกทีนึงว่าแรงไหม แรงขึ้นนะครับแบตอาจจะอ่อนนะครับเพราะมันใช้งานมาแล้ว สะอาดไหม โอเค เราก็เห็นประสิทธิภาพการทำใช้งานมาแล้วนะครับ ว่าคุณภาพก็ใช้ได้เลยนะครับ ฉีดน้ำไกลได้ประมาณ 5 เมตร ประสิทธิภาพความแรงก็อยู่ประมาณ 1 เมตรนะครับ ถ้าจะต้องการแบบ ฉีดอัด คราบใครอะไรนะครับ ประมาณ 1 เมตรนะครับ ใช้ล้างแอร์นี่สบายเลยนะครับ ล้างแอร์ได้แบบโอ้โห ฝุ่นแอร์นี่หลุดร่วงออกมาเลยนะครับ ดีมากนะครับ คุ้มมาก อันนี้ไม่ได้รีวิวนะครับ ไม่ได้ขายนะครับ ไม่ต้องสั่งซื้อมานะครับ ไปหาเอาเองนะครับ ตัวนี้ราคา 650 บาท ผมซื้อมานะครับ ก็ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม นำสิ่งดีๆมาบอกกันนะครับ นี่ เห็นไหม